ถึงว่าสุดยอด
โอเคเอาตัวนี้ไก่จอครับผม
เข้าใจนะวะ
เอามาพี่น้องมาโอ้หลายใหญ่ห้างน้องมากินเขาในวัดมื้อนี้ วัดเขาฉกรรจ์นะพี่น้องเด้อ
มาค่ะมาพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า พี่น้องเลย
มากินข้าวแม่ป้อนข้าว
เอาพนักงานพี่ก็ได้ มาแม่ได้แม่หมอน้องยางถ่ายคลิปอยู่พี่น้อง
มาแม่แม่มาแม่
มาเด้อ
ปลาตัวใหญ่ๆ
เอา
นึกว่าจะแพง
ใส่ชิมเลย
180 บาท
ข้าวเจ้าผมมาเนี่ย อร่อยมากพี่น้องเลย
ป้อนข้าวคนน้อยก่อนพี่น้อง
ปลาตุ๋นง่าย
กินข้าวหน่อยนะลูกนะ อ้ำ ไม่ร้อนหรอกแม่เป่าให้ลูก ห่อน
อร่อยกับหุ้งก็แซ่บ
ปลาปลาได้ห่อนกัน
กินหยังทางไหน
กินปลาเผาตำหูมาแม่แม่แซ่บแซ่บ
มาแม่มา เอา
กินเลย ทางนี้กินข้าวลูกพี่น้องเมื่อยกับพักผ่อนกินข้าว
มาสบายดีพี่น้อง
มาค่ะมา
แซ่บ
ปลาเนื้อปลาหวาน
กินบ่นั่น เล่นเส้นมี
น้ำจิ้มนี่
อยากแต่มหงนี่แหละ
นี่ต้นแม่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีล้างกล้องก็ได้ แซ่บๆอ่ะ
ฮะ
แซ่บๆอ่ะตำหง
แซ่บแซ่บมีแม่เลยมั้ง
พักผ่อน กินมาลูกปลาเนี่ย
พักผ่อนพี่น้องเมื่อยก็พัก
ครับไปทาง
หอดยามใดก็หอดมาบ้านตัวเอง เมื่อยซะก็พักได้หันแหละ
มันบ่ได้ฮ้อนนะ
อืม
คือแต่แท้เนาะ
เอาไงไปนะ
ความรู้สึก มันขึ้นมามันฮ้อน
น้อยอุ่นน้อยหนึ่งมันก็ว่าห่อนนะ
ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ ปลาแซ่บแซ่บ
บ่กินเลยละ
เอาออกไปหาเขาก็ซื้อขนมไปให้ลิงกิน
เขามีขนมแบบกินขนมให้มัน
แล้วกินก็กินแต่ปลาด้วยจ้ะ กินปลานี่ ถ้าไม่กินข้าว
มาหน้าเนี่ยบอกกินข้าวตั้งแต่มานี่
บ่กินเลย
กินแต่นมอย่างเดียว
มันนี่กินแต่นม
บ่อยากข้าว ครับ
แต่ลูกข่อยบ่กินข้าวเนาะ ถ้าเว้าแล้วไปหาว่าพ่อแม่บ่ป้อน
มันบ่กินข้าว
โอ้ยป้อนยายกับป้อน
กินแต่นม
ปูกับป้อนแม่กับป้อน
เขาจะว่าอยากลูกข่อยนะไปซื้อให้เบิดแหละ
แม่น
กินหยังลูกบ่ได้กินน้ำนี่มันหงุดหงิดเป็นหยัง
อืม
กินหยังก็อยากทำได้กินน้ำบ่กิน
เออ เนื้อปลาหวานหวานเนี่ยแม่ ถ้าก็จะไปเป็นเครื่อง20กว่านาที
ข้าวอันซื้ออยู่ในบ่อนจอดห้องจอดซื้อกันบ่เนี่ย หรือซื้ออยู่ในนี่ บ่ได้ยังจอด
ซื้อมาเฮาจอดซื้อหั่นล่ะ
ริมทางฮะ
อืม
ปูยังปูไว้ไหมบ่ใส่นี่เนาะ
กูสแม่
แซ่บดำหุ่ง
ได้แต่กินแต่ปลาบ่ลูก
มีแต่คนอีสานบ้านเฮาเนี่ยคนสระแก้วก็บอกอีสานเกือบหลายเลยแม่
เอาอีสานหมดบ่แถวนี้
บอกอีสานหมดเลย
เออ
อืม อย่างผมมาเป็นร้อยต่อระหว่างจันทร์ครับอันนี้ ข้ามไปอีกนิดเดียวบอกไทยหมดไปเอาในพุ่นละ
ข้าวมากินมาให้มา
อืม
อืม แล้วเจ้าเรื่องมากแล้วบอกอีสานหลาย อืม อืมผมเนาะ ผมบัง รสชาติผม
ผักสลัด
เออรสชาติแบบผมเลยแบบ
ไม่ใช่สลัดแบบขม เขาเรียกสลัดไม่พอน้ำ
หืม <laughs>
มันมีดอกสลัดแบบขมอ่ะ
แค่แบบมันขมเขาก็ว่าแบบขม
ปลูกแบบบ่พอน้ำน้ำบ่พอมัน
พ่อน้ำบ่พ่อพุ่น
เออ
มันขม
มันเกี่ยวกันเนาะ
เกลียว ลองดูหยิบมาดูถุงไส้กรอก น่ากินบะไส้กรอก
อืม
เอากินไส้กรอกดูดิเอากินลองเบิ่งดู อร่อยนะไส้กรอก
ข้าวฮ้อนๆกินกับส้มตำแซ่บเด้
เนี่ย ปิ่น มาเด้อพี่น้องมากินน้ำแม่หมอนน้ำน้ำมันต์น้ำเอาพี่
กินข้าวริมทางหิวแซ่บเลยพี่น้อง
แซ่บแม่ ผมก็กินข้าวผัดน้องมนต์แต่มื้อเช้า
คันหิวเลยแซ่บกินข้าวนะ
คุณหอดแกงน้ำมันไม่เศร้าเนาะแซ่บ
แต่น้ำมันแซ่บ
ๆว่า
กว้างเนาะบัดอันนี้สถานที่ในกว้าง
อืม เหม็นจังได้ยินบ่
จะมันยังกระเหม็นอย่างเดียวร้านแม่หมอนน่ะ
เขาลงมือกันเลย
เหม็นยังลูกเหม็นไส้กรอก บ่
เหม็นปลา
เหม็นจัง
อีเหม็น
อืม
เหม็นจัง
อืม
ข้อยก็เบิดคำสะเว้าแล้วนะ
อืม
เขาซีเมนต์ปานนี่ก็ได้
อืม หัวมันน่ะแซ่บ คือว่าตีกินหัวมัน
โอ้ยฮ้อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ
เอา
ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่ครับเนี่ย
ตัวละร้อยกว่าแล้วนั่นนี่
เอามาเด้อพี่น้อง
180 บาทสุดหนึ่ง
นี่ อืม
ค่อยนึกว่า 250
เอา ขอตัวขอไปเลยพี่น้อง
ถือว่าถูกมากเลยนะเนี่ย180เนี่ยตัวมาเลอเลย
<laughs> อืม
อืม
ป้าบ่ไปกินสองอันนี้เลยเลยพี่น้อง
อืม
เออเอานับบาทเหนียวดูกัน
อืม อืม
อืม
เอ้ยเก่ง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 
เจ๋งนะว่ะ
หนึ่ง
เก่งมาก
สอง
<laughs> จะเรียนน้ำเอายากเลยพี่น้อง
ให้นับน้ำ
อืม
ไม่
โอ๊ยเจ็บ
เออแต่หนึ่งหนึ่งก็หนึ่ง
อืม
ไม่
ฮะ
ให้นับน้ำเพิ่นเพิ่นเบาหนึ่งเลยให้เบาหนึ่งน้ำ
อืม
อืม
เงา
เพิ่นนอนในรถมาเลยพี่น้อง
จ้ะจ้ะ
มันยังเป็นสลืมสลือเลยเนาะ
บ่สำบายอะโตคิง
ให้ก็ตื่น
คิงฮ้อนฮ้อน
ไข่
อืม
เล่นน้ำนะ
ลงรีดน้ำทะเลละไข่
เจ็บอะไร หืม ไม่เอาขึ้นอยู่ค่ะ
อืมเดี๋ยวในฟังว่าเป็นของงัดกันเลยว่า นี่ มันก็เจ้าปิ้งเรา เพิ่นมีทานแบบทานเพิ่นเขาแม่นทานเหมือนคือทานบ้านเฮาเลย มันก็เลยบ่ค่อยใหม่มันเลยพอดีสุกกินแซ่บ
ทานแบบใดจ้ะ บ่แม่นทานเขาเอาหยังย่างจ้ะ
มันเป็นทานแบบ เคยเห็นบ่ที่ ในคลิปดาราที่เพิ่นเนี่ย ยิงไฟใส่เห็นไหม
ถ่านหินเป็นถ่านอบเตาหิน
แบบ เออแบบเป็นเออแบบบ่คือทานนั่นเฮาเลย
อบหินถ่านหิน
ทานนี่สามารถเอาเนื้อลงมาทิ่มใส่ได้เลยเด้กี้กินได้เลย
ถ่านหิน
ใครเห็นเขาเจ้าเห็ดอ่ะมันจะบ่ติดขี้เถ้าขึ้นมา
อยู่ลาวกับพี่ชายกัน
เออครับ
โรงงานอยู่ประลาน
อืม มันได้ดี
โรงงานใหญ่เลยแหละ
ฮ้อนดีต่างหาก
ขาดเตาอบถ่านหินเตาอบหิน
อืมครับญาติมันคือหินนี่นะแม่
เป็นแท่งเป็นแท่งออกมา
เออ
แพงบ่
โอ้
แพงแหละ
แพงอะไร
อืม
ระบบการจัดการเพิ่น บ่เห็นนี่บ่ค่อยมีตัวใหม่เลย มีขี้เถ้าอีกนะแม่เนาะ
อืม
บ่ค่อยมีขี้เถ้า
เขาขายส่งไปต่างประเทศ
อืม
มัน
มินเนี่ย อืม
เหม็น
อืม
แต่เหม็นจัง
ตั้งใจเข้าป่าตอนเมียก่อน
เอาอีกหรือเปล่า
เงี้ยวเหรอพี่น้อง เงี้ยวนะบอกเงี้ยวเลย
สดเอาสดสดเนาะ
มาพี่น้องเมื่อกี้เนี่ยให้ลูกกับเมียนั่งวันนี้พ่อนั่งนะบัด จับ
หนูอย่าไปทำใส่มันนะคะ
นะลูกนะ นะพี่น้อง เอานี่กับมี่เหรอยังไม่ไปกิน เป็นไหนมาก
โอ้ย หลายอย่างหลายแนว
ปลาตัวเดียวพี่น้องเอ้ยแซ่บเลย นี่ โอ้เดี๋ยวจังกินลูกจังกินเด้อพี่น้องสมุนมาเต็มเลยทั้งหลังนะ
นะอย่าไปใกล้นะ
เดี๋ยวใกล้ลูกนะหวงอาหาร
มันไม่ใช่แดงน้อยด้วยนะ มันหิว
เอาพี่น้องจะได้ไปก่อนบัดเนี่ย มาเจอกันคลิปหน้าเด้อ มามามา มาลูก ครับ
สวัสดีค่ะ